สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับชมพู่ในช่อง HOPEFUL นะคะ เป็นไงคะ ดูจากคลิปนี้นะ สภาพเส้นผมก็คือแบบแห้งแล้วก็กรอบมากๆนะคะ เสียมากๆเลยค่ะวันนี้นะคะ พู่ก็เลยจะมาทำเป็น ตัวบำรุงผมชนิดหนึ่งนะคะ ชื่อว่าเคราตินค่ะ ดูสภาพผมซะก่อนเป็นยังไงล่ะ ทำสีเอย ยืดผมเอย เล่นน้ำเอย สระว่ายน้ำ คอลงคอลีน อาบน้ำร้อนเอย ผมก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ
ค่ะพบกับชมพู่ในช่อง HOPEFUL นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเคราตินสดด้วยตัวเองกันค่ะ ขออธิบายก่อนนะคะ ว่าการทำเคราตินสดเนี่ยไม่ใช่ยืดนะคะ ไม่ใช่ยืดมันจะหลายๆคนจะเข้าใจผิดนะคะทำเคราตินสดกับยืดเคราตินคือแตกต่างกันนะคะทำเคราตินสดคือการบำรุง การซ่อมแซมผมที่เสีย ไม่ว่าจะการเกิดจากการทำเคมีบ่อยๆหรือทำสีทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ตัวนี้มันจะเป็นช่วยตัวช่วยในการบำรุงเส้นผมอย่างล้ำลึกอยู่ได้นาน แล้วแต่เส้นผมของแต่ละคน ถ้าเกิดว่าทำผมเสียมาหนักๆเนี่ย ผมเราเสียหนักๆนะคะ ก็จะอยู่ได้ประมาณ สองถึงสาม เดือน แต่ถ้าผมเราธรรมชาติ อ่า เราแค่อยากจะบำรุงอยู่แล้วนะคะ มันก็จะอยู่ได้ประมาณสัก สามถึงสี่ เดือนจริงๆอ่ะ อันนี้มันเป็นหลัก อ่า ข้างต้นนะคะ ที่เขาได้บอกมา แต่โดยส่วนตัวพูดแล้วเคยทำมาหลายครั้งมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบอกผมเสียมากๆ หรือผมธรรมชาติเนี่ย โดยส่วนตัวนะ ผมธรรมชาติผู้จะอยู่ได้แค่ประมาณ สอง เดือนเอง แล้วส่วนผมที่แบบทำสีมายืดมานะคะ ทำหลังทำเคราตินมันจะอยู่ได้ประมาณเดือนกว่าๆอืม ไม่ถึงสาม ไม่ถึงสามเดือนนะคะ จริงๆก็แล้วแต่เส้นผมแล้วก็การดูแลเส้นผมนะ เพื่อนๆดูใกล้ๆว่าผมมันเสียมากเลยดูดิ นะ มันไม่ได้ถึงกับแบบช็อตอะไรอย่างงี้ค่ะ แต่มันแห้ง เพราะว่าหนึ่งคือเราทำสีค่อนข้างบ่อย ผมเราเป็นผมผมที่ยืดด้วยนะคะ แล้วก็ในการแบบเราว่ายน้ำค่อนข้างบ่อยนะคะ แล้วก็การอาบน้ำเนี่ยผู้เป็นคนที่อาบน้ำร้อนมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเส้นผมอ่ะมันเลย เหมือนกับแบบว่าได้ถูกกระทำอย่างรุนแรงนะคะ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปนะคะ ผู้ก็จะมาบอกอ่าในเรื่องของเคราตินนะคืออะไร แล้วก็อยู่ได้นานไหม การบำรุงหลังทำ แล้วก็คำถามต่างๆนะคะ จะอยู่ท้ายคลิป แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาทำกันก่อนเนาะ อันดับแรกนะคะ ก่อนเราจะทำเราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อน วันนี้น้ำยาที่ผู้จะเลือกใช้วันนี้เป็นตัวนี้นะคะ เป็นเคราตินบราซิเลียนโบรสเตดนะคะ ตัวนี้จริงๆอะพูดว่าหลายคนเคยจะเห็นอยู่แหละปั๊บเคยเห็นผ่านตาแหละ เออทำไมถึงเลือกใช้ตัวนี้จริงๆเคราตินนะพูดว่าทุกยี่ห้อมันก็ดีหมดแหละ มันดีแตกต่างกันไปนู่นนี่นั่น เราก็สามารถแบบใช้ได้หมดเลยที่มันเป็นตัวบำรุงอะพูดว่านะสำหรับส่วนตัวก็คือใช้ได้หมดเลยที่มันเป็นตัวบำรุงนะคะ แต่ทำไมพูดถึงเลือกใช้ตัวนี้เพราะว่ามันมีแบบเล็ก เราทำเองอะเราไม่ได้ทำบ่อยใช่ไหม เราก็ไม่ต้องซื้อขวดใหญ่ แล้วแบรนด์นี้มันมีขวดเล็กนะคะ ซึ่งปริมาณเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ ก็ไม่ได้มากเนาะ มันมันนิดเดียว ผู้อะ เดี๋ยววันมันก็เหลือไม่ค่อยเยอะแล้ว ผู้ว่าทำมาหลายครั้งแล้ว ขวดหนึ่งอะผู้ใช้กับผมเนี่ยประมาณยาวประมาณแบบเสื้อในเนาะ ขอบขอบเสื้อในล่างอะเนี่ยได้ประมาณ เนี่ยครั้งนี้ครั้งที่สามก็หมดแล้ว แต่ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองผมเรามันยังแค่บาๆอยู่เนาะ มันก็ยาวมาเรื่อยๆ ก็ถ้าผมยาวประมาณนี้ อันนี้ก็ได้ประมาณสองครั้ง แต่ถ้าสั้นกว่านี้ สั้นของพู่ก็น่าจะได้ประมาณสามครั้งนะคะ จริงๆเขาจะมีมาด้วยกันสี่ตัว แต่ว่า อีกสองตัวเบอร์สามเบอร์สี่อ่ะ เราจะใช้หลังการที่เราทำเคราตินเสร็จ เราก็จะวันนี้เราก็จะเอามาโชว์สองเบอร์ก่อน เบอร์หนึ่งกับเบอร์สอง เบอร์หนึ่งมันจะเป็นแชมพูสำหรับเปิดเกล็ดผมนะคะ เพื่อให้ เส้นผมของเราเนี่ยพอเราสระผมใช่ไหมผมเราจะเกล็ดผมเราจะเปิด พอเราสระผมด้วยตัวที่หนึ่งเสร็จอะแล้วเรามาลงตัวที่สองอะตัวบำรุงตัวนี้มันก็จะเข้าไปในเส้นผมได้แบบ อย่างล้ำลึก ส่วนตัวที่สามตัวที่สี่เนี่ยจะเป็นตัวแชมพูหลังทำแล้วก็เบอร์ที่สี่เป็นตัว conditioner หรือครีมนวดนั่นเองก็ใช้หลังสระผมได้เลยปกติหลังจากทำเราหลังจากทำเคราตินเสร็จแล้วนะคะ ขวดนี้นะคะพู่ซื้อมาครบชุดเนาะหนึ่ง สองเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่มีทั้งหมดสี่ขวดหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรของยี่ห้อนี้อยู่ที่หกร้อยสี่สิบบาท ในแอปส้มมีขายนะคะเพื่อนๆลองไปดูกันแต่ก็ระวังของปลอมนะระวังของปลอมให้ดีเนาะเราก็พยายามดูร้านที่มันแบบเชื่อถือได้ดูรีวิว ดูอะไรหลายๆอย่างเป็นองค์ประกอบเนาะเราจะได้ของที่อ่าเป็นของเป็นของแท้มานะคะ อันที่สองนะคะจะเป็นถ้วยแล้วก็แปรงนะคะ ไว้สำหรับป้ายผมนะ อันที่สามก็เป็นหวี แล้วก็จะมีเป็นตัว ตัวหนีบ วันนี้พู่ใช้ของยี่ห้อ Vortex นะคะเหล็กเป็นไทเทเนียมค่ะ ใช้ดีมากทำให้ผมเราไม่แห้งเสียด้วยนะคะ บอกไปนะคะว่าเบอร์หนึ่งเนี่ยเราต้องใช้สระผมก่อนแต่ว่าพู่ได้สระมาแล้วเมื่อวานสระด้วยเบอร์หนึ่งนะแต่เราไม่ใช้ครีมนวดเพราะว่าใช้ครีมนวดปุ๊บครีมนวดมันจะเป็นอะไรที่มันมาแบบ มาคุมผมมาปกมาเขาเรียกว่ายังไงมาเคลือบผมทำให้เบอร์สองอ่ะส่วนตัวคิดว่ามันอาจจะแบบถ้ามันเคลือบผมไปแล้วอ่ะน้ำยาเบอร์สองมันจะลงเข้าไปอ่ะไม่ได้ประสิทธิภาพเต็มที่นะก็เลยใช้แค่เบอร์หนึ่งเมื่อวานแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ใช้เบอร์สองวันนี้เราก็จะมาทำขั้นตอนนี้กันต่อเขามีวันผลิตแล้วก็ expire ชัดเจนใต้ขวด ตูดขวดนะคะก็ลองเช็คกันเอาดีๆนะคะก็วิธีทำนะอันดับแรกสระผมแต่แบรนด์นี้เขาบอกว่าให้ผมเนี่ยหมาดๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่านี้เราก็แห้งแล้วเพราะสระเมื่อวานไม่เป็นไรค่ะก็ได้เหมือนกันเดี๋ยวเราจะมาเทอันนี้นะคะใส่ขวด น้ำเขาจะเป็นเหมือนชมพูสีชมพูอ่อนๆนะมีความข้นๆนิดนึงแล้วก็หอม เราก็เทไปให้หมดขวดเลยนะ น้ำยาก็จะเป็นแบบนี้สีชมพูข้นๆนะคะ step ต่อไปนะคะเราก็จะมาคลุม ด้วยผ้าคลุมผมตัวนี้นะคะเพื่อกันเสื้อผ้าเลอะคลุมไป ปลาทองอยู่ข้างๆนะคะก็เขาก็จะนั่งดูแม่เขาทำแบบผมอย่างเงี้ยเรื่อยๆชอบมากปลาทองเขาก็ชอบเฝ้า โอเคขั้นตอนต่อไปนะคะก็แบ่งผมแสกด้านไหนก็ เอาตามถนัดนะอันนี้พู่ก็แสกตามรอยเลยอ่ะ ดูผมสิแห้งเนาะกรอบอะ กรอบมาก ผมหนาด้วยนะคะตอนนี้ ก็ใช้น้ำยาเยอะหน่อยอะต่อไปนะคะ เราก็แบ่งผม อีกรอบ แล้วก็หนีบผมนะคะ หวีผมเห็นไหมมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยข้างล่างมันก็จะแบบ พันกันนะเราไม่ค่อยไม่ชอบเลยเคราตินเป็นตัวเลือกอย่างหนึ่งนะคะที่ดีมากๆเพราะว่าทำไปครั้งหนึ่งเขาก็จะอยู่อยู่ได้นานเนาะไม่ต้องมานั่งบำรุงบ่อยๆอยู่ โอเค โอเคนะคะ พู่ขออนุญาตใส่แมสนะคะเพราะว่ากลิ่นมันฉุนหน่อยๆนะคะแล้วก็ใส่แมส และอย่าลืมใส่ถุงมือด้วยนะคะ เรียบร้อยนะคะแล้วเราก็มาลงน้ำยากันไม่เยอะนะคะประมาณนี้นิดหน่อยนิดเดียวนะเราก็จิ้ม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 แบบนี้จิ้มเข้าไปนะคะแล้วเราก็ใช้มือเนี่ยลูด แบบนี้นะคะ ใช้หวีช่วยด้วย ลงปลายหน่อยนะคะเน้นช่วงปลาย
เราก็ทำไปทีละชั้นละชั้นเรื่อยๆนะคะ พยายามแบ่งผมทีละชั้นแบบน้อยๆนะคะ บางๆ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ทำได้แบบทั่วถึงนะคะ เราเนาะป้ายทีละชั้นทีละชั้นใช้แปรงเนี่ยกดไปที่เส้นผมนะคะ ทีละจุดทีละจุดแบบนี้เลย แล้วก็ใช้มือเกลี่ยนะคะ หรือว่าใช้หวีเนี่ยช่วยได้ทำทีละช่อนะคะ น้อยๆ จะบอกว่าสียี่ห้อนี้แสบตามาก ฉุนมากนะคะ เพื่อนๆถ้าทำเองเนี่ยก็พยายามเปิดพัดลมนะคะ ไล่ออกไปหรือไม่ก็ใส่แว่นหรือไม่ก็ใส่แมสนะคะหนาๆไม่งั้นมันจะแสบตาแล้วก็ฉุนมากๆเลยค่ะ ระหว่างนี้เราก็ทำไปเรื่อยๆเนาะ ผมของพู่นะคะ ช่วงปลายเนี่ยจะ ค่อนข้างหนักหน่อยจะแห้งแล้วก็กรอบมากๆนะคะ พู่ก็จะเน้นในช่วงปลายนะคะ เอาน้ำยาป้ายตรงปลายเยอะๆเนาะ แล้วก็มาเก็บงานอีกรอบนึงค่ะ
เราก็ทาไปแล้วก็เว้นเวลาไปประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ step ต่อไปเราก็จะมารีดผมกัน พู่จะตั้ง อุณหภูมิมาที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ
จากที่บอกนะคะ เว้นไว้ ยี่สิบ นาทีเนาะ อันดับแรกอย่าลืมสวมแมสนะคะ เพราะว่ากลิ่นมันจะแรงมากๆนะ แล้วก็เราหนีบนะคะ แบ่งผมทีละช่อทีละชั้นแบบบางๆ ค่อยๆหนีบนะคะ พู่ใช้อุณหภูมิที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ ถ้าผมใคร ที่มีความแข็งแรงกว่านี้ก็ใช้อุณหภูมิสูงขึ้นได้กว่านี้ได้นะคะ หรือใครที่ผมบอบบางกว่านี้ หรือผมเสียมากกว่าของพู่เนี่ย พยายามใช้อุณหภูมิที่ต่ำกว่านี้ได้นะคะ เพราะว่ายิ่งอุณหภูมิสูงมันจะยิ่งร้อนเนาะ เพื่อนๆก็ลองใช้อุณหภูมิตามสภาพเส้นผมนะคะ เนี่ยพู่ก็แบ่งผมทีละชั้นนะคะ แบ่งทีละชั้น ทีละนิด ทีละนิด แล้วก็ค่อยๆหนีบนะ พยายามหนีบโคนเนี่ยซ้ำๆซ้ำๆนะคะ แล้วก็มาที่ปลายนะ ใช้หวีช่วยนะคะ เพราะมันจะร้อนมาก ดูสิ แสบตาเวอร์นะคะ ตอนนี้ <laughs> ตอนหนีบนะคะ ก็มีความแสบจมูกฉุนมากค่ะ แล้วก็มีความแสบตาฉุนจมูกนะ ผู้ใช้พัดลมช่วยเป่าไปนะคะ นี่สภาพเส้นผมก็ดีขึ้นตามลำดับนะคะ
โอเค ก็เสร็จแล้วนะคะ กับการทำเคราตินสดเป็นไงบ้างคะ ตรงแหละ เพราะว่ามันมีการรีดผมนะ แต่ว่าจะให้ดูอ่ะใกล้ๆ มันมีความแบบ เหมือนแบบมีน้ำหนักอยู่นะคะ เพราะว่าตัวเคราตินมันไป ลงไปสู่สู่เส้นผมใช่ไหม พอเรา อ่า ทาเข้าไปแล้วเราก็หนีบนะ ให้เคราตินเนี่ยมันเข้าไปในเนื้อผมนะคะ ก็จะมีความแบบ สปริงเออก็มันก็จะดีขึ้นกว่าตอนแรกอะ ประมาณนี้ โอเคนะคะ เราก็มาถึงช่วงสำคัญของเราแล้วเป็นการอธิบายนะคะ เป็นการถามตอบว่าเคราตินเนี่ย แตกต่างจากยืดยังไงนะคะ เคราตินเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นตัวบำรุงหรือเป็นตัวทรีทเมนต์นะคะ สามารถที่จะทำได้บ่อยครั้งตามที่เราต้องการเลยนะคะ สามารถทำได้บ่อยครั้งเลยนะคะ ส่วนการส่วนการยืดเคราตินเนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนโครงสร้างในเส้นผมทำให้ผมเราเนี่ยอ่าเหมือนแบบตรงถาวร ก็ยืดครั้งนึงก็ตรงได้ได้นานเลยอะผู้ว่าเคยยืดก็อยู่ได้นานอะมันก็จะมันก็จะแบบหยิกแล้วก็หยักศกแค่โคนที่งอกมาใหม่อะประมาณปีสองปีก็ยืดใหม่แล้วนะคะ ส่วนปลายมันก็ยังตรงอยู่นะ อืม แล้วก็ มันเป็นเคมีอะเนาะมันจะต้องบำรุงบำรุงจากที่บำรุงมาแบบทุกอย่างแล้วนะคะเพราะเคยอยู่ร้านทำผมมาไม่ว่าจะเป็นแบบการแบบทำแบบดีท็อกเอยทรีทเมนต์เอยสปาร้อนสปาเย็นอะไรเอยผู้ส่วนตัวผู้ชอบเคราตินสุดนะคะเพราะว่ามันอยู่ได้นานนานกว่าตัวอื่นทรีทเมนต์อะประมาณครั้งสองครั้งก็หลุดแล้วค่ะก็สภาพผมแล้วก็เหมือนเดิมแต่ว่ามันก็จะนุ่มลื่นหลังจากเราทำนั่นแหละแต่พอหลังจากเราสระไปแล้วอะมันก็จะเหมือนเดิมนะคะมันก็จะอยู่ได้ไม่นานแต่ตัวนี้มันจะอยู่ได้นานอย่างผมพูดนะผมทำสีนะมันก็จะอยู่ได้ประมาณเดือนสองเดือนประมาณนี้แหละ ทำไมอยู่ได้น้อยจังอย่างที่บอกค่ะผู้เป็นคนที่ชอบว่ายน้ำเนาะก็จะโดนผงคลอรีนกัดอยู่แล้วถึงไม่ต้องทำอะไรถึงไม่ต้องทำเคมีผมก็เสียอยู่แล้วเพราะโดนกัดนะคะแล้วก็อย่างที่สองคืออาบน้ำร้อน น้ำร้อนเนี่ยมันจะไปแบบ กัดพวกแบบโปรตีนผมเอยอะไรเอยชำระล้างนะคะทำให้ผมแห้งกรอบนะคะแล้วก็ทำเคมีบ่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยการบำรุงเนี่ยมันก็ต้องบำรุงนะไม่งั้นผมมันก็จะแห้งกรอบมากเลยนะคะถามว่าอยู่ได้นานไหมโดยปกติแล้วทุกแบรนด์จะบอกว่า ผมแข็งแรงอะ สี่ถึงหก เดือนใช่ไหมที่ผู้บอกข้างต้นเนาะแล้วก็ผมทำเคมีมาเนี่ยหนึ่งถึงสามเดือนนะคะจริงๆก็อย่างที่ผู้บอกผมแต่ละคนมันแตกต่างกันผมเส้นเล็กเอยผมเส้นใหญ่เอยอะไรอย่างเงี้ย ผมธรรมชาติเอยผมทำเคมีเอยมันก็จะอยู่ขึ้น หลังการทำด้วยใช้แชมพูให้ถูกต้องบำรุงให้ถูกแล้วก็ บำรุงก็ใช้แชมพูแชมพูใช้ให้ถูกยังไงก็คือใช้แชมพูประเภทประเภทแบบ ให้ความชุ่มชื้นให้การบำรุงนะคะหลีกเลี่ยงประเภทใช้คำว่าหลีกเลี่ยงนะประเภทในปลาทอง หลีกเลี่ยงประเภทแบบสูตรเย็นขจัดรังแคนะคะมันจะแรงนะคะแล้วก็การดูแลหลังทำเนี่ยอย่างที่ผู้บอกนะก็ใช้แชมพูให้ถูกกับเส้นผม งดเล่นสระว่ายน้ำนะคะก็อยากให้ห่างๆนะเพราะคลอรีนมันจะทำให้ผมแห้ง นะคะแล้วก็อาบน้ำร้อนตัวดีเลยอาบน้ำอุณหภูมิได้ปกตินะคะเวลาสระผมแต่อาบน้ำร้อนอาบได้แต่เวลาสระผมก็ให้อุณหภูมิปกติเข้าไว้นะคะ ทำได้เองไหมจริงๆทำได้เองไหมทำได้ไม่ค่อยแนะนำนะคะเพราะว่าทำที่ร้านเนี่ยมันจะทำให้มันแบบ สมรรถภาพดีกว่ามันได้ตรงกว่ามันทำให้ประสิทธิภาพดีกว่าดีกว่าเพราะว่ามันเราเองมันทำไม่ถนัดบางชอบอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่โดนนะคะ พวกน้ำยาหรือตัวหนีบเนี่ยมันบางทีมันอาจจะเข้าไม่ถึง การทำที่บ้านอาจจะต้องมีความชำนาญแล้วก็ต้องศึกษาก่อนทำด้วยนะคะเราต้องค้นหาข้อมูลว่าจะต้องทำยังไงหรือว่าใช้แบรนด์อะไรแบรนด์นี้ต้องเว้นเท่าไหร่เว้นไว้กี่นาทีทำผมเปียกได้ไหมทำผมแห้งได้ไหมนะคะ อันนี้ก็คืออ่าเป็นการทำเคราตินสดอธิบายแบบเข้าใจง่ายๆให้เพื่อนๆทำได้ด้วยตัวเองด้วยสถานการณ์เนาะอย่างที่บอกว่าสามารถทำได้ค่ะแต่มันก็จะไม่ถนัดแต่ก็ยังกรุบกริบพอกล้อมแกล้มไปได้นะคะทำให้ผมเรามีสุขภาพดีขึ้นได้ง่ายๆนะคะเพื่อนๆก็ลองอ่าเปรียบเทียบดูนะคะของผู้ว่าตัวนี้ไอตัวสีน้ำตาลตัวนี้มันกลิ่นค่อนข้างแรงแสบจมูกเลยแหละแสบตาด้วยเพื่อนๆอาจจะต้องใส่แว่นหรือบางทีก็ต้องใส่แมสหนาๆนะคะอย่างที่ผู้บอกตัวนี้มันก็จะมีหลายๆแบบที่เคยใช้มามันก็จะมีกลิ่นฉุนบ้างไม่แสบตาบ้างบางแบรนด์ก็จะอ้างว่าแบบไม่แสบตาก็มีหรือแสบตาก็มีเพื่อนๆก็ลองศึกษาดูแต่ส่วนตัวผู้คิดว่าไม่ขึ้นขึ้นชื่อว่าเป็นตัวบำรุงอ่ะมันก็ดีหมดตัวนี้นะคะมันมันตัวเล็กมันอันเล็กเหมาะสำหรับทำเองได้ง่ายๆเราไม่ต้องใช้ขวดใหญ่เพราะเราไม่ได้ทำบ่อยเนาะอยู่บ้านเองอะราคาแล้วราคาก็ถูกด้วยหกร้อยสี่สิบบาทนะคะสี่ตัวผู้ว่าโอเคนะอืมแชมพูเปิดเกล็ดผมคืออะไรส่วนใหญ่ถ้าซื้อเป็นเคราตินเขาจะให้มาอยู่แล้วแหละเป็นเบอร์หนึ่งนะคะถ้าเราซื้อเคราตินมาเขาจะขายคู่กันอยู่แล้วก็คือเบอร์หนึ่งนั่นแหละนะคะเคราตินหลังล้างออกและไม่ล้างออกแตกต่างกันไหมจริงๆไม่แตกต่างค่ะแต่ส่วนใหญ่ที่ไปทำที่ร้านเขาจะล้างออกให้เราดูหลังจากการทำเลยนะคะสมมติทำอย่างนี้เสร็จใช่ไหมเคราตินเขาก็จะนำผมเราไปล้างแล้วแค่เป่าๆนะคะพอสระผมเสร็จเขาจะเป่าให้เราดูเลยว่าผมสภาพผมเราดีขึ้นแล้วก็ตรงขึ้นด้วยนะคะเพื่อที่จะแบบว่าเหมือนแบบทำเสร็จแล้วรู้เลยอะไม่ต้องกลับถึงบ้านพอกลับไปถึงบ้านบางทีก็เราก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าผมเราเป็นไงเราก็ต้องมาอีกสมมติมันไม่โอเคอะก็ต้องกลับมาอีกอันนี้คือโอเคหรือไม่โอเคเรารู้เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่มีแบรนด์ที่ตัวเองชอบหรือว่ามีเคราตินสดหรือว่าข้อมูลที่ผู้ให้มาวันนี้ถูกผิดมากน้อยแค่ไหนก็สามารถแชร์นะคะโดยการคอมเมนต์บอกข้างล่างได้นะคะผู้ก็จะพยายามหาสิ่งดีๆนะคะที่เพื่อนๆสามารถทำได้เนี่ยมาบอกต่อกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย